ค่ะ วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวเซรั่มกันแดดใหม่ของ Garnier นะคะ ก็เป็น Super UV นะคะ Invisible Serum นะคะ
อยู่กับ Garnier มาทุกอันเลยสิ่งที่เปิดตัวมา
ใช่ค่ะ อยู่มาเป็น 10 ปีแล้วค่ะพี่
<laughs> เออเป็นไงคะตัวนี้ดีดีงามยังไง
ค่ะ เราก็จะเห็น progress ของเขาอะค่ะ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยเขาจะมีกันแดดตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาก็มีการแบบพัฒนาทุกๆปีค่ะกันแดด ในตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Air Lock คือมีเนื้อสัมผัสที่บางเบาซึมซาบกับผิวได้ง่ายมาก แล้วก็สามารถโบกได้ทั้งวันโดยที่แบบ ไม่วอกแล้วก็ไม่มีความเทาเกิดขึ้นที่สำคัญเนี่ยเขามีวิตามินซีด้วยนะคะ วิตามินซีตัวนี้เนี่ยก็ช่วยให้ไฟเรื่องจุดด่างดำแล้วก็ทำให้ผิวไม่หมองคล้ำจากแสงแดด
เหมาะกับอากาศเมืองไทยสุด
เหมาะมากค่ะ แล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยาถ้าเทียบกับ Benefit แล้ว
ๆซึ่งพกเก้าพกติดกระเป๋าตลอด
ใช่ค่ะ
อ่ะฝากหน่อยสำหรับใครที่
ค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหากันแดดตัวใหม่นะคะ หรือว่าอยากจะลองกันแดดที่มีความ บางเบากับผิวนะคะ แต่งหน้าแล้วก็สามารถ ทาทับได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองกัน Garnier ดูนะคะ
อ่ะถามถึงเรื่องที่เราไลฟ์ใน TikTok แล้วมันก็กลายเป็นไวรัลคนพูดถึงเยอะ
มันนานมาก
บทสวดมนต์ทุกคืน
ตั้งแต่ ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็หนูก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าหนูอะไปมิลานใช่ไหมคะ ก็เลยเข้าไปดูแฮชแท็กตัวเองใน Twitter แล้วก็
เออ
เอ้า ทำไมมันมีบทสวดมนต์แชร์อะ
เออเออ
ก็เริ่มงงๆนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรจนแบบว่ามีผู้จัดการของน้องนานีอะค่ะ ที่ไปด้วยกันเขาก็บอกว่าเก้าตอนเนี้ยมันแชร์เยอะมากเลยอะ <laughs> ที่แบบเราสวดมนต์อะเราสวดยังไงบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาขอวิธีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพี่หนูไม่อยากพูดเลยหนูดูอ่อมแก่มากเลยอะหนูดูแบบหนูดูแก่อะพี่
เออ จุดเริ่มต้นมันคือยังไงทำไมเราถึงแบบสวดอันนี้เป็นการก่อนนอน
คือจริงๆก็สวดอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเป็น หนูว่ามันมี น่าจะเป็นหมอดูหรือว่ามีคนสักคนนะคะ
อ่ะ
พูดให้หนูฟังว่าสวดบทเนี้ยเราดีนะอะไรอย่างเงี้ยลองสวดดูอะไรอย่างเงี้ยก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนแรกหนูก็จะสวดแค่แบบ แค่รอบเดียวก่อนหลังๆหนูก็เพิ่มเป็น9จบอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบเป็นชื่อตัวเองแล้วก็ดูมงคลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ พอสวดไปมันเริ่มเห็นผลไหมว่าเพราะว่าหลายคนก็เอ้ยก็เหมือนมีอะไรดีๆเข้ามาหลัง
หนูอะไม่รู้ว่าดีขึ้นไหมแต่ว่าหนูอะรู้สึกดีหมายถึงว่าการที่สวดมันก็เหมือนเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจของเราเนาะเหมือนการไหว้พระหรือว่าบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรามันเหมือนการ manifest อะค่ะแบบไม่ได้อยากให้งมงายแต่ว่ามันก็เหมือนการที่เราพูดกับตัวเองซ้ำๆว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอันนี้สวดมากี่ปีแล้ว
น่าจะไม่รู้เลยอะน่าจะเป็นปีแล้วอะแต่นานนานค่ะ
แต่คือก้าวสวดบทนี้บทเดียวใช่ไหมไม่ได้ไปยังบทอื่นหรือว่า
มีบทอื่นด้วยค่ะแล้วเราก็จะแบบแผ่เมตตาแบบแล้วเราจะแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรหนูจะซื้อดอกไม้ถวายพระบ่อยอะค่ะใช่แล้วก็แบบก็จะนั่งสวดอยู่อย่างนั้นเลย
แล้วดูเป็นสายธรรมะธรรมโมไปเลยนะเนี่ย
<laughs> หนูก็ไม่อยาก
มีคนทักไหมว่าอุ้ยเก้าสวดมนต์ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ไม่อยากเล่าเหมือนกัน หนูก็ไม่ มันดูแบบขัดกับลุคอะไงในไอจีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรารู้สึกว่ามันชีวิตมันดีขึ้นจริงๆไหม
มันมีอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปเป็นร่างที่มันเห็นชัดๆมีไหม
อะไรที่แบบเป็น
ก็ไม่มีนะหนูว่าแบบตั้งแต่หนูทำงานมาหนูก็มันก็ progress มาเรื่อยๆใช่ไหมว่าเอองานในวงการหนูก็ maintain มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องแบบ หนูว่าเรื่องความทุกข์ความสุขอะมันก็มีมาเรื่อยๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันพุ่งขึ้นหรือเราซื้อหวยแล้วถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็เลยไม่ได้เห็นว่าจุดเปลี่ยนมันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูรู้สึกว่าสิ่งที่ได้จริงๆก็คือเรานอนหลับ
อ่า อ่า
อ่า ได้ความสบายใจ
เรานอนหลับเราได้ความสบายใจเรารู้สึกว่าเออเราทำสิ่งเนี้ยเราอุทิศส่วนกุศลไปให้แบบคนที่เราเคยทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยทุกๆวันอ่ะแล้วมันทำให้เราจิตใจเราก็สบายด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือสิ่งที่เราได้
คาถาบทนี้เป็นบทอะไรอะก้า
มหา
อะไรนะคะ
คาถาบทนี้เป็นบทอะไร
จักรพรรดิ
เป็นมหาจักรพรรดิค่ะใช่
บท อ๋อ
มีคนมาขอคำแนะนำไหมหรือมีคนแบบเฮ้ยมาทำตามเราอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อน
เออมีคนมาขอ
หนูว่าถ้าหนูไลฟ์ใน TikTok อีกรอบน่าจะมีคนมาถาม
อืม
ใช่
ๆเออ
<chuckles> แล้ววันหนึ่งใช้เวลากับการสวดเนี่ยครับกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมง
แป๊บเดียวเลยค่ะถ้าสมมุติว่าหนูไม่มีเวลาเลยหนูก็จะสวดเก้าจบตอนหนูนอนอย่างเงี้ยค่ะเออหนูก็
อ๋อ
คือตอนเนี้ยสามารถได้เลยโดยที่ไม่ต้องดูไม่ต้องอะไรแล้ว
ใช่ค่ะใช่
จำแล้ว
เปิดมา
ใช่ค่ะ
มันมีช่วงเวลาไหนที่แบบสวดแล้วถึงจะรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นช่วงเวลาที่ดี
ต้องเวลานี้ถึงจะดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
เลิก 2 ทุ่มถึง3 ทุ่มหรืออะไรเงี้ย
ไม่หนูไม่มีฤกษ์เลยหนูไม่รู้คนอื่นหนูเห็นบางคนก็เขียนว่ามีฤกษ์เหมือนแบบเป็นทวิตเตอร์ที่เป็นหมอดูหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบดูดวงอ่ะเขาก็เขียนว่ามีฤกษ์นะแต่ว่าหนูไม่เคยเลยเพราะว่าเราทำงานกว่าจะเสร็จเรางานไม่ได้แบบเป็น
อ่า
routine อย่างเงี้ยเราก็ก่อนนอนเราก็นอนสวดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่ะก็ถือว่าทำเพื่อตัวเอง
พี่สามเรื่องนี้มันดูอ่อมแก่มกันเนาะ
<laughs>
มันเออหนูก็อยากเด็กอยู่นะ
เออไม่จะไม่เกี่ยวกันไงอันนี้มันเรื่อง
ก็ถือเป็นเขาเรียกว่า
มันเป็น เออเป็นที่พึ่งทางใจ
โอเค
เออ
ไงจริงๆแล้วอ่ะ
โอเค
ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถามถึงก่อนหน้านี้ที่เหมือนเราไปอังกฤษใช่ไหมเหมือนไป
เออ
ใช่ค่ะไปเรียนค่ะอุ้ยพี่ตามข่าวทันมากว่า
เรียน เป็นยังไงเล่าให้หน่อย ฉันเห็น
เออ
ตายแล้ว
เธอสักพักแล้วแต่ฉันก็ลืมถาม
เออ
ไปเรียนค่ะไปเรียนภาษามา1 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกค่ะสนุก
อืม
ทำไมถึงแบบเออจุดประกายอะไร
ทำไมเออทำไม
หนู คือหนูว่าเรียนภาค English โปรแกรมมาตอนเด็กแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันหายไปแล้วหนู คือหนูเป็นคนที่หนูชอบเรียนอะค่ะพี่หนูชอบเรียนอยู่แล้วแล้วหนูรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้เรียนต่อโทหรือว่าเรียนต่ออะไรสักด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยการเรียนภาษาอังกฤษอะมันก็ต่อยอดให้เราดีเนื่องจากเราก็ไปงานทำงานที่ต่างประเทศบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูรู้สึกว่าบางทีเราใช้ภาษาไทยเราเจอกับคนไทยเราจะไม่ค่อยได้ฝึกแล้วเราก็จะลืมบางทีเราพูดไปแล้วมันก็จะ blank อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
อืม
เวลาคือหนูไม่ได้เป๊ะแบบเป๊ะเลยอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าหนูอยากพัฒนาตัวเองก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราลองไปเรียนสักเดือนนึงมันก็ไม่ได้หายไปมากมายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็เหมือนได้ย้อนกลับไปในชีวิตวันวานนะคะที่แบบมีเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งเดือน
เหมือนเคาะสนิม
เพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
หนูว่า progress เยอะเลยนะเพราะว่าตอนที่หนูสอบมันจะมีมาตรฐานภาษาอังกฤษใช่ไหมคะตอนแรกหนูก็จะได้ประมาณ
เออ
B1 B2 อะค่ะตอนนี้หนูก็ขึ้นไปแบบ C1 ก็คือ advance เลยอะไรอย่างเงี้ยในภายใน2อาทิตย์เพราะว่าหนูก็สอบแบบเหมือนสอบ progress ตัวเองเรื่อยๆว่าเอ๊ะเราพัฒนาหรือเปล่าระหว่างที่เราเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นเตรียมตัวนานไหมว่าเออการลางานหนึ่งเดือนสำหรับเรามันวางแผน
หนูคิดมาประมาณแบบ5-6 เดือนค่ะก่อนที่จะไปอะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะไปแล้วก็คิดแล้วว่าแบบวันหยุดมันก็ค่อนข้างเยอะอะค่ะมกราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็นมาเรื่อยๆเนี่ย
การไปใช้ชีวิตโดยที่แบบไม่ได้ทำงานเป็นเก้า-สุภัสสราธรรมดาที่โน่นเป็นยังไงบ้าง
ใช่หนูรู้สึกดีมากเลยนะพี่หนูรู้สึกว่าแบบมันไม่มีใครรู้จักหนูแล้วก็หนูเดินไปตามทางหนูจะทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็ไม่มีใครสนใจว่าหนูเป็นใครมันก็ เวลาเราคุยแลกเปลี่ยนมุมมองมันก็จะไม่มีกำแพงหรืออะไรสักอย่างจากคนอื่นแล้วก็จากเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ไปอยู่มาเพื่อนเขารู้ไหมฮะเพราะนี่คือเรื่องสุภัสรา
รู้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 ค่ะ
ต้องรู้แหละ follow 10 ล้าน
แต่เขาไม่ได้สนใจไงเขาก็ขอไอจีเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ค่อยอยากให้เท่าไหร่แต่พอให้ไปเขาก็งงว่าแบบ
เออ
เออ follow 10 ล้านเธอเป็นอะไร
Who are you
เออว่าอยู่
Who are you หรอเป็นอะไรหนูก็เลยแบบบอกว่าอ๋อประเทศไทย ประชากรมันเยอะ
อ๋อ
บอกว่าเป็นดารา
ถ่อมตัวเฉย
อย่างนั้นเนี่ยทอมเอง
ถ่อมตัวเฉย
ไม่มีอะไรเป็นปกติคนก็ follow เยอะอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วเขาไม่ถามว่าเอ้ยเธอแบบเป็นอะไรที่นู่นคนดังอะไรอย่างงี้มีไหม
ก็บอกว่าก็ทำงานแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยเป็น actress อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็
แล้วทุกวันนี้เพื่อนรู้ยัง
เพื่อนรู้เพื่อนรู้ค่ะแต่ว่าคือหนูว่ามันดีเพราะว่าเหมือนเราไปต่างชาติเขาก็ไม่ได้แบบอะไรเออแบบนั้นอะไรอย่าง
ได้คิดเออขนาดนั้น
แล้วหนึ่งเดือนที่นู่นมีหนุ่มๆเข้ามาจีบไหมฮะ
เงี้ยค่ะ
เอ๊ะ
เอาละ
ทำไมเธอชะงักเดี๋ยวก่อนสุภัสราทำไมเธอชะงัก
เอาละ
มี
มี
โอ้
เป็นไงแล้วได้สารต่อไหม
เป็นไง
ก็คุยนิดหน่อย
ยังไง
โอ้ย
ค่ะ
จะไม่คุยต่อไหมนิดหน่อยแล้วคุยต่อไหม
ฝึกภาษาหรือฝึกอะไร
คุยนิดหน่อยแต่ว่ามันไกลมากอะไรอย่างเงี้ย
หรือ หมอดูที่ไหนทักว่าเธอต้องเดินทางไกลถึงจะมีคนมาคุยก็เลยไป
ไม่มีไม่มีเลยค่ะก็ยังแบบก็เหมือนคุยกันแบบเหมือน keep in touch เฉยๆอะค่ะว่าแบบเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เขาเข้ามายังไงเข้ามาจีบ
เป็นเพื่อนในคลาสเดียวกัน
แต่หมายถึงว่ายังคุยกันอยู่ไหมตอนนี้หรือแบบอะไร
ตอนนี้
ก็คุยบ้างไม่ได้คุยบ้างอะค่ะเหมือนแบบก็คุยเหมือนเพื่อนทั่วไปปกติ
ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาเข้ามาจีบเรา
ไม่ไม่
ต้องมีมันก้าวก้าวก้าวมันมีอักอยู่
<laughs> ไม่รู้จะตอบยังไง ไม่รู้จะตอบยังไงอะ มันไม่รู้จะตอบยังไง
แต่ว่าโอกาสพัฒนามันก็อาจจะน้อยเพราะมันไกล
มันยากมันยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พี่ถามมาหนูก็ตอบความจริง
แล้วมีแผนจะไปอีก
แล้ว
อยากไปอีกค่ะ จริงๆ หนูว่าถ้า งานในวงการหรืองานที่นี่หนูค่อนข้าง fade อะไรอย่างเงี้ยหนูก็มี plan ที่อยากจะไปเรียนต่อแล้วก็อยากไป work abroad ค่ะจริง
ไปเรียนต่อคือไปเรียนต่อ
อันนี้คือไปอยู่คน
ๆที่นู่น
ที่นู่นเลย
แล้วก็อยากจะ work abroad แต่ว่ามันก็ไม่รู้อนาคตว่างานในวงการเราขนาดไหนเราจะไปได้อีกแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไป
หรือว่าไม่ใช่ไปเบรกแล้วก็ไปเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ย
คนเดียวเลยเหรอ
อ๋อยังไม่ได้คิดขนาดนั้นนะคะแต่ว่าถ้ามันเริ่มซาซาแล้วก็ต้องขออนุญาตผู้จัดการ
อันนี้คือไปอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวเลย
ใช่ค่ะหนูก็แบบเป็นหอนักศึกษาห้องเล็กๆ18ตารางเมตรอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเด็กหอ
เป็นเด็กหอค่ะ
เอ็นดูโอเคครับ
โอเคสุภัสราขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.